ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงแดกได้แล้วบอกด้วยนะฮะ อันนู้นรสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยดี
ช่วย
อร่อยดีไม่ได้โกหกเลย
อธิบายหน่อยครับรสชาติมันเป็นยังไงครับ
รสชาติมันอร่อย
มีหมูสองชิ้น
สามารถอธิบายได้ไหมครับ
อธิบายไม่ได้ปวดหัวเลย มีหมูอยู่3 ชิ้น
ทั้งจานมีหมูอยู่3 ชิ้นอะเท่าไหร่ครับราคา
30ชิ้นละ10 บาท ที่เหลือฟรี
ที่เหลือฟรีนะ ก็รสชาติก็คงจะไม่สามารถอธิบายได้นะ คุณตรงฮะ
เค็มอ่ะแต่ว่าหมูไม่อย่างน้อยอ่ะ
ข้าวรสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยดีอันเนี้ย
อร่อยใช่ไหมฮะ
แต่มีไข่ฟองเดียวกับหมูอีกหนึ่งชิ้น
น้ำหมูกรอบ
หมูหนึ่งชิ้นกับไข่ฟองเดียวที่30ใช่ไหมครับ
ผัดหมูกรอบ
20 บาทครับ
20 บาทถูกกว่าเมื่อกี้ฮะใครครับเนี่ยเฟีย
เอาแล้วพอ
นาย
นี่คือเย็นตาโฟที่สั่งมาแบบเย็นตาโฟครับ
มันคือเย็นตาโฟใช่ไหมครับ
ครับ
ดีวะ เป็นไงฮะอ้าวแม่งเครื่องปรุงบัง กล้องแม่งโง่ถ่ายทะลุไม่ได้ ส่วนนี้ก็มาม่าเน่าๆนะฮะ
เร็วๆ
มาม่าฮะ เหลือนะฮะไม่รู้ว่าของใครอะเขาทิ้งไว้
ตรง
รถ
ตรง
นี่ ต้มยำกุ้ง นี่ฮะ
หมูกันจะกินน้อยวะ
ส่วนประกอบ
หมูที่กูโยนไปมันคือ
กล้องแม่งโฟกัสไม่ได้กล้องแม่งโง่ฮะ
แม่งโคตรเหี้ย
เอ้ย
มันไหวไหมเนี่ย
เอ้ยตรง อ๋อ ทำไมพวกกันแล้ว
พาร์ทสามต้องมาดูเราแข่งกับไอ้ออมด้วย อย่าลืม
เอ้ย
ออมเนี่ย
เอ้ย
น่าจะเย็นตาโฟนะเย็นตาโฟด้วยนะ
ทำไมมันบวกกันแล้วไม่ได้ 100% วะ
ก๋วยเตี๋ยวเลย
ส่วนประกอบแม่ง น้ำหนักสุทธินะครับ60 กรัม ก็ขอจบช่วงแดกได้แล้วบอกด้วยเพียงเท่านี้ฮะ
ผักแม่งเยอะกว่า
แม่งว่าโตใส่ดิ
ผักแม่งเยอะกว่าข้าวอะตรงคิดดู
ผักเยอะกว่าข้าวนะฮะ โอ้ ปวดหัวเลย